เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวมึงมานี่ดิ
ไม่เห็นมีเลย มันไม่ได้เหมือนสุสานหอยเลยมันเหมือนปูนซีเมนต์เททับกันมามึงอย่ามาหนีไป สรุปนะคะไม่ต้องมึงดูถนนซีเมนต์แถวบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ
ส่อแววดราม่าหนุ่มทำคอนเทนต์พาเที่ยวสุสานหอย 75 ล้านปีที่กระบี่ บอกว่าไม่คุ้มค่าบัตร สุสานหอย หอยอยู่ไหนไม่มีอะไรเลย เหมือนเทปูนซีเมนต์ทับๆกัน ลั่นอย่าหามาดูถนนซีเมนต์แถวบ้านก็ได้ เรื่องนี้นะคะ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่น จะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปค่ะ
กูขับรถมากระบี่แล้วกูเห็นป้ายอีเนี่ยเดี๋ยวกูจะตามไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเป็นยังไงสุสานหอยมันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เดี๋ยวก่อนมานี่มานี่มานี่เร็ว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  ไปเจอกันค่ะที่สุสานหอย ไหนคะสุสานหอยมาถึงแล้วค่ะ พวกกูอยู่ไหนเนี่ย ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ แหลมโพ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวมึงมานี่ดิ
ไม่เห็นมีเลย มาถึงแล้วค่ะสุสานหอยเข้ามานี่
คือกูอยู่พังงามาตั้งแต่เกิดแล้วกูไม่เคยมากระบี่ที่ตรงนี้
มันไม่ได้เหมือนสุสานหอยเลยมันเหมือนปูนซีเมนต์เททับกันมา มึงอย่ามาหนีไป เนี่ยเหรอสุสานหอยดูยังไงวะ
กูดูนึกว่าแบบเป็นพื้นปูนที่เขาเทเอาไว้อะ
มึงมาซูมตรงนี้ดิเนี่ย
ไอ้นี่คือซากเปลือกหอยนะที่มันก่อกันเป็นฟอสซิล
แล้วมันมีเท่านี้เหรอ
มันจะโป่งๆนิดนึง
ฮะ
เกาะเขาดูมันจะโป่งๆ
ไม่กูเจ็บ
นี่ไงคนดูดิ
อ่ะ
อ๋อนี่
นี่ไงเธอมาดูด้วยค่ะคนนี้เขาไม่ให้ไปแต่มัน
ไม่ดูได้นี่
อ๋อดูได้อ๋อ มาข้างใต้40 บาท แวะซื้อขนมปังเซเว่นคุ้มกว่ามึงเชื่อกู สุสานหอย
อีเฟิร์นบอกว่า อย่าคาดหวังนะคะกูก็อุตส่าห์ไม่คาดหวังแล้วนะแต่ก็ เกินคาด
สรุปนะคะไม่ต้องมามึงดูถนนซีเมนต์แถวบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ
มึงเขารักกัน เขากอดกันเขารักกัน
มา ไปแล้วค่ะสุสานหอย40 บาทไม่คุ้มอย่ามา เออนั่นแหละมีเท่านั้นนะบ๊ายบายอีดอก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ